บ่แม่นแหของนะครับเว้ย
เดี๋ยวมาเพื่อน โอ้หลอดออกสุดยอด
โอ้ยโดดออกเชี่ยวซะ
หาบ่ขึ้นเลยเพื่อน
โอ้โหโดดหนี้แซวเลยปะนี่ แหขาดบ่วะ โอ้ย
ใส่ให้มองขึ้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  โอ้ย
ไอ้เพื่อน
โอ้โหพี่น้องเบิ่งดูครับพี่น้อง อุ้มขึ้นกลางก็ได้
ไปมึงตื่นให้เพื่อน
ฮะ
ไปมึงตื่นเลย
พายไปมองตื้นบ่ จะได้บ่เอาขึ้น เรือก่อนบ่
เอาขึ้นบ่ได้
จะได้สิไปได้ไหม มาหาตอบไหม โอ้ย ได้ แหเอาขึ้นบ่ได้ครับ แล้ว ได้ปะ
หาฟังเลยเพื่อน
ฮะ
ไปฟังเลย
พูดแล้วฟังก็ได้
ไป
ไป ครับเบิ่งครูจอนนะครับโอ้โห ปาดทีโท ปาดทีโท
มาเพื่อนมา
เดี๋ยวขอยุติไว้ก่อนนี่นะครับเด้อปลดปลาก่อน